Every Day with God Podcast เฝ้าเดี่ยวประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ It Is Written พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า วันที่ สิบสาม จงละความกังวลไว้ที่พระเจ้า ในพระธรรม หนึ่ง เปโตรบทที่ ห้า ข้อที่ หก ถึงข้อที่ เจ็ด เพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้น เมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย เมื่อวานเราพูดถึงคำอุปมาเรื่องผู้หว่านในมาระโกบทที่สี่ ว่าเมล็ดแห่งพระคำของพระเจ้าตกลงท่ามกลางหนามและไม่สามารถเติบโตจนเกิดผลได้ และในวันต่อๆไปหลังจากนี้ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหนามสามประเภท ที่สามารถทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าได้ และวิธีการแรกที่มันสามารถทำลายชีวิตเราได้ก็คือ การถ่วงรั้งชีวิตของเราลงด้วยความกังวลของโลก ในพระธรรม หนึ่ง เปโตรบทที่ ห้า ข้อที่ เจ็ด บอกให้เราละความกังวลทุกอย่างของเราไว้กับพระเจ้า มนุษย์เราจึงไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแบกรับความกังวลใจไว้กับตัวเอง แต่เราถูกสร้างมาเพื่อให้ละความกังวลใจของเราไว้กับพระเจ้า ไว้ที่พระเยซู ดังนั้น การที่เราพยายามแบกรับความกังวลใจไว้กับตัวเอง จึงเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายๆคนกำลังเผชิญ ในพระธรรมสดุดีบทที่ ห้าสิบห้า ข้อที่ ยี่สิบสอง จงมอบภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์ และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย น่าเสียดายที่คริสเตียนหลายคนไม่ได้ละความกังวลของเราไว้ที่พระเจ้าจริงๆ เราต่างถูกปัญหาและความเครียดต่างๆลุมล้อม บางคนแบกรับเอาทุกอย่างทุกสิ่งไว้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การเงิน การเมือง เรื่องครอบครัว เรื่องเพื่อน แม้บางครั้ง ปากของเราบอกว่าเรามอบความกังวลใจไว้ที่พระเจ้า แต่จิตใจของเราก็เลือกรับภาระปัญหามาแบกไว้เสียเอง ในทำนองเดียวกัน เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ ความกังวลใจของโลก ก็สามารถแย่งชิงพระวจนะของพระเจ้าไปจากหัวใจของเราได้เช่นกัน ในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ หก จงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์ จงวางใจในพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน พระองค์จะทรงให้ความชอบธรรมของท่านปรากฏอย่างความสว่าง และให้ความยุติธรรมของท่านปรากฏอย่างเที่ยงวัน ลองคิดดูว่าเคยมีบางครั้งไหม ที่ขณะเรารับใช้ นมัสการ หรือฟังคำเทศนาอยู่ แต่ใจเรากลับคิดถึงแต่เรื่องที่เรากังวลใจ เราไม่สามารถจดจ่ออยู่กับการฟังเสียงของพระเจ้าได้ เพราะความกังวลใจของโลกคอยวนเวียนไปมาในใจตลอดเวลา ถ้าเราต้องการเจาะลงลึกในพระคำของพระเจ้า เราต้องเรียนรู้ที่จะละความกังวลใจไว้ที่พระองค์ หมั่นเตือนใจของเราเองเสมอว่า มีเพียงพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น ที่สามารถแบกรับความกังวลใจของเราได้ และพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ที่เป็นเหตุแห่งสันติสุขในชีวิตของเรา วันนี้เราพร้อมที่จะวางภาระปัญหาและความกังวลใจของเราไว้ที่พระเจ้าแล้วหรือยัง เพราะพระองค์ทรงพร้อมและรอคอยที่จะแบกรับมันเพื่อเราเสมอ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ด อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้พระองค์ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลาย ไว้ในพระเยซูคริสต์ สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้นะคะ อะไรที่เป็นหนามแห่งความกังวลของโลกในชีวิตของเรา อธิษฐานขอพระเจ้า ให้เราสามารถละและวางสิ่งที่อยู่ในใจของเราไว้กับพระองค์ในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณวันนี้ที่เราไม่ต้องแบกรับและยึดติดกับความกังวลใจของโลกอีกต่อไป วันนี้เราขอมอบทุกสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ที่พระองค์ จากนี้ต่อไปเราขอไม่แบกรับมันไว้ในหัวใจอีกต่อไป แต่จะยอมมอบถวายทุกสิ่งไว้ที่กางเขน ไว้ที่พระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ